ผู้สื่อข่าวได้ลงสำรวจที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแปะเดี่ยวฟู้ดทรัคบริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี หลังจากทราบว่ามีบรรดาลูกค้าต่างพากันมาชิมอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสูตรเด็ดของครอบครัวนางฟ้าเทพบุตรที่ขายอยู่บนรถฟู้ดทรัคกันอย่างคึกคักด้วยรสชาติความอร่อยและความสวยหล่อน่ารักของพ่อค้าแม่ค้าจนลูกค้าต้องมายืนรอต่อคิว นางสาวภัทรพรหรือฟางชาลานฤมานอายุ สามสิบเอ็ด ปีหนึ่งในครอบครัวเจ้าของร้านเผยว่าได้มาเปิดขายก๋วยเตี๋ยวหมูอยู่บนรถฟู้ดทรัคที่บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนานานกว่า เก้า เดือนหลังจากได้ช่วยกันคิดสูตรเฉพาะของทางร้านขึ้นมา โดยบอกว่าที่ขายดีเชื่อว่าเป็นเพราะรสชาติก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดของทางร้านเพราะทุกคนได้ร่วมใจกันทำก๋วยเตี๋ยวด้วยความพิถีพิถันในทุกขั้นตอนเพื่อให้ลูกค้าทุกคนได้ทานซึ่งที่ร้านก็จะเน้นของสดใหม่ทุกวันเป็นหลักสำคัญส่วนเมนูเด็ดของทางร้านก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสก๋วยเตี๋ยวต้มยำบะหมี่เกี๊ยวหมูต้มยำและบะหมี่เกี๊ยวแห้งต้มยำส่วนราคาจะเริ่มต้นที่ สามสิบห้า จนถึง สี่สิบ บาทโดยจะขายทุกวันเว้นวันจันทร์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาปัจจุบันจะขายได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชามต่อวันแต่ถ้าหากไปขายตามงานต่างๆก็จะขายได้วันละ สามร้อย ชามขึ้นไป
อ๋อ ก็คือจริงๆไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็คือทำงานประจำกันทั้งคู่ แล้วก็ เหมือนเบื่องานประจำอะค่ะ ก็เลยลาออก มาเปิดธุรกิจอันนี้ จ้ะ
แล้วเราเปิดฟู้ดทรัคเนี่ยค่ะเราลงทุนครั้งแรกทั้งหมดเท่าไหร่
อันนี้คือรวมรถด้วยเลยใช่ไหมคะ ถ้าถ้ารวมรถด้วยรถประมาณห้าแสนนะคะ เพราะว่ารวมแต่งนะจ๊ะ รวมแต่งอันนี้ไม่ ประมาณนั้นค่ะ
แล้วที่ร้านนะคะเรามีเมนูอะไรบ้างคะ
มีน้ำใสต้มยำค่ะ บะหมี่เกี๊ยวก็มี ข้าวหมูแดงก็มีจ้ะ
เราขายปกติเราขายที่ที่งานนี้หรือว่าขายที่ประจำเราด้วยไหมคะ
ปกติจะมีที่ประจำอยู่ตรงริมน้ำอะค่ะ ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์ราชบุรีจ้ะ
ช่วงนี้มีงานตรุษจีนเราก็เลยมาขายด้วย
ใช่ค่ะ
เราขายในราคาประมาณเท่าไหร่คะปกติ
ถ้าถ้าในงานจะสี่สิบสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ถ้าพิเศษก็จะห้าสิบหรือแล้วแต่
แล้วผลตอบรับลูกค้าของชาวจังหวัดราชบุรีเป็นยังไงคะ
อะไรนะคะ
ผลตอบรับของลูกค้าค่ะ
อ๋อดีมากเลยค่ะ
แล้วเขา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 ได้พูดถึงว่าเรามีความน่ารักสวยยังไงบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ
อยากให้ช่วยเชิญชวนหน่อยค่ะว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนมีหนุ่มๆมาทานเยอะไหมคะ
<laughs> ก็ เยอะอยู่ค่ะ แต่ผู้หญิงก็มีค่ะ ส่วนใหญ่จะมีรุ่นป้าๆอะไรก็มีเยอะแยะจ้ะ
หนุ่มๆก็มีเยอะนะคะ แล้วเขาได้พูดถึงชมเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ชมจ้ะ แต่บางบางคนอาจจะไม่กล้าหรือยังไงหนูก็ไม่มั่นใจ
อยากให้ฝากเชิญชวนร้านหน่อยค่ะร้านตั้งอยู่ตรงไหนพิกัด
ก็อยากถ้าใครมาเที่ยวราชบุรีก็อยากให้มาแวะที่ริมน้ำค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยว <laughs> ร้านหนูด้วยจ้ะ